จะบอกเครื่องมือที่คุณจะใช้เพื่อนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณปรารถนา ไปสู่ความฝันที่คุณปรารถนา สิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณควรใช้ที่สุดคือ self talk เราหลายคนนะคะ อยากถึงเป้าหมายหรือมีความฝันนั้น หรือเป็นคนคนนั้นที่คุณอยากจะเป็น แต่วันนี้คุณไม่เคยบอกเลยว่าคุณเป็นใคร เนี่ยแหละคือจุดพลาดของหลายๆคนนะ พยายามจะไปหาจุดที่เราขาด พยายามเติมสิ่งที่เราขาดจนเราลืมว่าเรามีอะไร การ self talk เนี่ย หรือการที่เราพูดถึงตัวเองในมิติที่ดีหรือในเวอร์ชันที่ดี มันทำให้เรามีกำลังในการเดินต่อ สิ่งที่คุณทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นเร็วขึ้นอีกก็คือการที่คุณมีตานี้เนาะคือ Vision Board นั่นเอง หลายๆคนก็จะเห็นแล้วแหละใน TikTok กวางกระทำ Vision Board ใช่ไหม คือภาพความฝันของคุณ ภาพเป้าหมายของคุณที่คุณมีในปีนี้เนี่ย ให้คุณปริ้นออกมาเลยค่ะปริ้นเป็นภาพแล้วคุณก็แปะให้คุณเห็นทุกวันเลย ทุกครั้งที่คุณพูดคุณก็ได้ยินด้วย ทุกครั้งที่คุณเห็นคุณก็จินตนาการไปด้วย นั่นคือการที่คุณกำลังจงใจปล่อยพลัง ปล่อยคลื่นที่ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา